ครับ สวัสดีครับท่าน ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นที่ทราบแล้วนะครับว่าอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงนะ จากหน้าฝนเข้าสู่หน้าหนาวบางแห่งก็อาจจะมีฝนทิ้งช่วงบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เริ่มอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วโดยเฉพาะ อากาศมักจะเปลี่ยนจากช่วงเวลาบ่ายๆเป็นกลางคืนและตอนเช้าเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับก็อยากจะฝาก ถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับให้ช่วยกันดูแลโดยเฉพาะ นะครับคนที่มีโรคประจำตัวเช่นผู้สูงอายุผู้มีเป็นเบาหวานโรคหืดหอบทั้งหลายโดยเฉพาะโรคปอดนะครับหืดหอบเนี่ยสำคัญมากนะครับและก็เด็กอายุน้อย นะครับเด็กอายุที่เล็กๆนะฮะเพราะช่วงนี้โรคที่มากับหน้าหนาวมากที่สุดก็คือปอดบวม ซึ่งปอดบวมนี่ก็คืออากาศที่เปลี่ยนแปลงเร็วและก็เตรียมตัวเองไม่พร้อมนะครับเช่นกลางวันก่อนเข้านอนนี่อากาศยังร้อนอยู่พอดึกๆแล้วหนาวขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ได้ห่มผ้าเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มี ที่ผมบอกเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเช่นอายุมาก มีโรคประจำตัวและเด็กเล็กอันนี้เป็นกลุ่มที่เสี่ยงมากที่สุด ในหน้าหนาวนี้เราจะพบว่าโรคที่เรา พบมากบ่อยที่สุดเป็นประจำก็คือโรคทางเดินหายใจก็คือปอดบวมนี่แหละครับ นะครับรองลงไปก็คือทางเดินอาหารซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสซึ่งบางคนเป็นทั้งไข้หวัดเป็นทั้งปอดบวมแล้วก็ท้องเสียด้วยอันนี้จะปนกันโดยเฉพาะในเด็กเล็ก อันนี้ก็ฝากทุกท่านให้ระวังเรื่อง ความปลอดภัยและเรื่องของสุขภาพตัวเองอีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงนี้เราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับบางแห่งก็พออากาศหนาวก็จะจุดไฟ ผิงไฟอันนี้ให้ช่วยกันระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเริ่มมีผู้ป่วยที่ถูก ไฟไหม้นะครับหลังจากที่ก่อไฟ เพื่อประทังความหนาวนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือพอก่อไฟเสร็จบางคนเป็นโรคปอดเป็นหืดหอบ พอโดนควันไฟก็จะมีอาการทันทีถ้าคนไปช่วยไม่ทันก็อาจจะมีปัญหาได้ก็ให้ช่วยระมัดระวังตัวเองโดยเฉพาะสองเรื่องหลักๆเรื่องนี้นะครับ